ทางด้านของพันตำรวจเอกรุ่งทองมนครับท่านเป็นผู้กำกับตมจังหวัดสระแก้วครับเปิดเผยว่าหลังจากที่มีการยกเลิกไทยแลนด์พาสมีจำนวนคนไทยเดินทางเข้าออกจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกเนี่ยนะฮะ วันหนึ่งเนี่ยห้าร้อยถึง หนึ่งพัน คนต่อวัน ส่วนนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าออกณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย คนถึง ห้าพันห้าร้อย คนต่อวันมาเยอะจริงๆนะ สำหรับชาวกัมพูชาที่เดินทางผ่านเข้าออกจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับจะต้องใช้หนังสือผ่านแดนสองส่วนด้วยกันส่วนที่หนึ่งครับคือพาสปอร์ต แล้วก็ส่วนที่สองคือ border pass ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าในฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชาเนี่ยเขามีการเรียกเก็บเงินจากคนไทยที่ถือพาสปอร์ตเล่มใหม่นั้นเนี่ยซึ่งเรื่องนี้เป็นอำนาจอธิปไตยของประเทศกัมพูชาซึ่งทางตมจังหวัดสระแก้วเนี่ยไม่สามารถที่จะไปก้าวล่วงให้ข้อมูลและรายละเอียดในส่วนนี้ได้ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับทราบข่าวว่าตมประเทศกัมพูชาเนี่ยได้หยุดเก็บเงินกับคนไทยที่ถือพาสปอร์ตเล่มใหม่แล้วสำหรับคนไทยที่เดินทางข้ามไปยังประเทศกัมพูชานั้นเนี่ยทางตมสระแก้วไม่สามารถจะตรวจสอบได้ว่าคนไหนไปเล่นการพนันหรือคนไหนไปทำอะไร ที่สำคัญเนี่ยคนไทยที่ถือพาสปอร์ตหรือว่า border pass เข้าไปยังฝั่งประเทศกัมพูชาทางเจ้าหน้าที่ของตมจังหวัดสระแก้วเนี่ย เขาก็ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับให้สามารถข้ามไปได้ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายอย่างโปร่งใส ก็อยากจะขอให้นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางข้ามไปยังชายแดนทางจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเนี่ยขอเถอะปฏิบัติตามกฎหมายก็จะสามารถเดินทางข้ามชายแดนได้ทันทีนะครับ
ยกเลิก ไทยแลนด์พาส ในส่วนของคนไทยนะครับ ต้องนำเรียนให้ทราบว่าก็มีจำนวนคนไทยเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน คนต่อวันนะครับ ช่วงนี้ยอดการเข้าออกอยู่ประมาณผู้เข้าออกทั้งหมดอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อยถึง ห้าพันห้าร้อย คนนะครับ ห้าพันห้าร้อย คนครับ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวกัมพูชาที่จะเดินทางเข้ามาประเทศไทยเนี่ยเขาจะต้องใช้หนังสือเดินทางประเภทไหนบ้างครับ
มีมีมีสองส่วนนะครับ ในส่วนที่เป็นหนังสือเดินทางคือพาสปอร์ตแล้วก็ border pass ครับ สามารถใช้เดินทางเข้าประเทศไทยได้ครับ
Border Pass ที่เป็น border pass แรงงานหรือว่า border pass ท่องเที่ยวหรือยังไงครับ
มีมีสองส่วนครับ ในส่วนแค่ส่วนแรกก็จะเป็นของของท่องเที่ยวราชการทั่วๆไป ส่วนหนึ่งก็เป็นของแรงงานครับ ในส่วนที่จะข้ามไปหากว่ามีเอกสารที่ถูกต้องเป็นพาสปอร์ตหรือ border pass เราก็ทำตามกฎหมายแล้วก็สามารถให้ข้าม